ด้านไหนก่อนดีครับ ด้านนี้ไล่ไล่ไปเนาะ
ไม่เขาเรียกมาคุย ไม่ได้เรียกมาถ่ายภาพ เขาเรียกมาคุย
อ้าวอ้าวเหรอ
มาตอบมาลงมาลงมา อ่ะประกาศออกไปนะประกาศเป็นทางการแล้วกับซีรีส์โปรเจกต์ซีรีส์ของเราในปีนี้
อ้าว
ครับผม
เป็นไงบ้างตอนนี้กับการเตรียมตัวที่จะต้องเริ่ม run โปรเจกต์แล้ว
ก็เป็น part ของ pre-production คือเตรียมทั้งบททั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ตัว production มัน flow ที่สุด เพราะว่าอย่างที่พี่ปอนบอกไป part การถ่ายทำเนี่ย เราจะแยกตัวออกไปเลย
อืม
เป็นหลักหลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้ทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ได้ feeling ที่สุด เพราะมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่เป็นเรียกว่า romantic comedy มันมีความละเอียดของเรื่องความรู้สึกครับ
ครับ อืม แล้วที่สำคัญก็โชคดีมากครับที่ที่กระทรวงพาณิชย์เข้ามา support
อ่า
คือเราได้ทำงานร่วมกัน มันเลยก็ต้องแบบอ่ามีการส่งหรือว่าเลือก อ่าของของดีของไทยทั้งไทยและที่ส่งออกไปอย่างเงี้ยมาอยู่ในซีรีส์เราด้วย มันเลย มันเลยต้องวาง pre-production ที่มันละเอียดมากๆครับ
ใช่ สำคัญมาก pre-production
ใช่ใช่
การทำงานของเราทำกดดันไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเล่นคินน์พอร์ชเนอะบู๊ระห่ำมาเลยแต่อันนี้
ครับ
romantic comedy อ่ะ
ไม่กดดัน เพราะว่าผมว่าผมเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว เคยบอกแล้ววันวันก่อน
<laughs>
ซึ่ง
อันนี้ขายของ
ขายของ เพราะว่าคิดว่าจริงๆ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการ
ครับ
ในการ capture ความโรแมนติกในช่วงยุครัชกาลที่สี่
ใช่
อ่า
แต่บอกว่าความเจ๋งมันคือเราได้เอาของที่เป็นของ local
ใช่
ไป tie-in เข้าไป
ใช่
ผมว่ามันน่าจะสนุกเพราะว่าจริงๆ แล้ว mindset ของทั้งทั้งเราแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยรู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้มัน
อืม
ให้มันหยีอะครับ จะ
อ่าฮะ
อืม
ทำให้มันเนียนที่สุด ซึ่งของไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีของเจ๋งๆ เยอะ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกดี
ใช่
มากกว่าจะตื่นเต้นครับ
รับรองครับว่าพวกเราจะกินให้มันดูอร่อยที่สุด ให้ให้คนดูรู้สึกแบบ เฮ้ย สิ่งนี้มันคืออะไร คือโปเชื่อว่าของของไทยอ่ะ มัน มันกลมกล่อม
อืมอืม
แล้วแล้วเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกเข้าใจได้อะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะ
อืม
support กันระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็
อืม อืม
ซีรีส์เรื่องชายครับ
อืม
แต่อย่างในส่วนตัวเราอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเหมือนช่วงนี้เราพยายามแบบ present เรื่องของความแบบว่าเป็นอาหารไทยอะไรเงี้ยสองคนแบบว่ามีเตรียมแบบว่าขนมหวานไทยอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าที่แบบของชอบเรา
ก็ของชอบเหรอ โอ้โห เยอะอะหลายใจ
ใช่
อาโปก่อนโปชอบอะไร
ของผมชอบอันนี้เอ่อขนมใส่ไส้
อืม
อันนี้อันนี้หนึ่งอันที่ชอบที่สุด
น้ำลายไหล
อืม
ขนมใส่ไส้เหรอ
ขนมใส่ไส้
ผมชอบไอ้ที่มันลืมชื่อชั่วขณะที่มันเป็นกล้วยทอด ไอ้ข้าวเม่า ผมชอบกินข้าวเม่ามาก
อืม
ชอบมากๆจริง ๆ ครับ
อร่อยนะอร่อย
ข้าวเม่าแบบนั่นแหละ อร่อย
เออ
มันมันจะมีแบบมะพร้าวเนาะมะพร้าวแล้วข้าวเม่าที่
อ่ะน้ำลายไหลแหละ
ไม่ข้าวเม่าที่อร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นข้าวเม่าที่ขูดด้วยมือ สังเกตจากยังไงรู้ไหมเวลาเรากินไปมันจะมีเศษ เศษกะลาแทงปากนั่นคือจริง
อ่า
ๆ นี่เรื่องจริง ถ้าใครเคยกินจะเข้าใจ
อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเดี๋ยวพี่มายทำให้ดู
มามาจะละเอียดขนาด
เอ๊ะเรา
ล้อเล่นล้อเล่น
นั้นเลยนะ
เราถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายถ่ายชาย
เรื่องนี้จะโชว์ความหวานของคู่เราหรือโชว์ความหวานของของ
ทั้งหมด
<laughs> ทั้งคู่ทั้งคู่จริงๆผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าเรื่องของแล้วก็เรื่องความหวานด้วยยังต้องดูตัวละครหลากหลายที่จะใส่เข้ามา
หวานได้ทุกมิติ อืม ใช่ ใช่เพราะว่า
ครับ
มันมีหลายตัวละครที่เข้ามา แล้วก็มีหลายตัวละครที่ผลัดเปลี่ยนกันไป
อ่าใช่ครับ
ต้องติดตามครับ
ความหวานความหวานไม่ค่อยน่าห่วงแต่ความ comedy นี่จะยังไงคะ
โอ้ย บอกว่าตอนนี้เขาทำบทกันเข้มข้นมาก
เอาหนักตอนคินพอสมีตดใส่ผ้าห่มแล้ว
อ่า
เอออันนี้มันต้องมีอะไรแบบที่มันคาดไม่ถึง
อ่า
สำหรับผมนะ
อืม
แต่ไม่เอานะไอ้ไอ้มุกแบบอะไรนะกะลาแทงปากไม่เอานะ
เออจังหวะบู๊ฟ้านี่จะได้ไหมฮะ
ก็
<laughs>
ก็เท่าเท่าที่เห็นบทมาเล็กๆก็ก็น่าจะก็น่า
เออ
น่าจะอะไร
จะน่ารักอยู่
อ่า
อ่า ต้องลองไปดูครับ
อย่างเราสองคนที่มีส่วนในการพัฒนาบทมากน้อยขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
ตอนนี้ได้ได้แค่เป็นคนมองแต่ว่าคนคนคนที่เขียนก็มีประมาณ
อืม โอ้
เยอะอะ
ใช่หลายคนครับ
เยอะใช้หลายคน แล้วก็เชื่อว่าอ่าเป็นคนที่หลายคนรู้จักผลงานเขาอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
อืม
ครับ
เราได้ใส่ความต้องการของเราไปมากน้อยขนาดไหนได้บอกเขาไหมว่าเราอยากเห็นแบบนี้แบบนี้เราอยากแสดงแบบนี้แบบ
คือณเบื้องต้นมันเป็นการทำงานระหว่างทีมงานที่เขาอยู่เป็นนัก
อืม
writer อะไรเงี้ยกับทางพี่ปอนกับทีมจริงๆครับในฐานะของนักแสดงมันจะเป็นส่วนที่ว่าพวกเราเอาไปเอาบทที่มันเห็นค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วมามาปรับแต่งให้มันให้มันใกล้กับสิ่งที่เราจะ
ครับอืม อืม
present ออกไปอีกทีนึงสำหรับผมก็เลยยังยังไม่มี
อืม อืม
อ่าฮะ
ณเวลานี้ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าบอกเขาแล้วว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่อง comedy เนี่ยอาจจะต้องแบบฝึกกันเยอะนิดนึง
<laughs>
อ่าทดลองทดลองอ่ะแบงโก้
อ่า
อีโต้เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะ สีเหลือง
สีเหลือง yellow อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
แล้วสองคนที่ใครที่แบบว่ามีมุกตลกมากกว่ากันนะคะ
ครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายพวกเราทั้งคู่เหมือนกันนะ มุกตลก
มองหน้าพี่มองมองหน้าพี่พี่สื่อแล้วแบบว่าโอ้โหหน้าเขาเจื่อนมากเลยเล่นมุกเมื่อกี้
อืม
ผมว่าต้องถามว่าใครใครที่ใครที่เล่นมุกแล้วไม่ตลกมากกว่ากัน
เออ ผมว่าอันนี้น่าจะ
อันนี้น่าจะน่าจะน่าจะรู้ครับ
น่าดีกว่า
อ่ะแล้วกันใครใครที่แบบหวานมากกว่ากันคะสองคนใครหวานมากกว่ากัน
หัวหวาน
โอ้ต้องติดตามดูในผลงานดีกว่า โอ้โหย
ผมว่าหวานไม่หวานต้องลองมาชิม
อ่า
ไอ้หวานหวานมันคงดูด้วยตาไม่ได้เนาะครับ
แต่ใดๆตามคือ
อ่า
คือนอกจากซีรีส์ของพวกเราแล้วเนี่ย ที่ชื่อเรื่องว่าชายอ่ะก็ต่างคนต่างก็มีโปรเจกต์ที่ต้องไปเตรียมตัว
ใช่ ใช่ใช่
กันด้วย
อ่า
ครับ
ใช่ ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องออกมาแล้วละเพลงประกอบในฐานะประธานค่ายเพลง
เดี๋ยวดูจริงๆต้องดูตามความเหมาะสมว่ายังไงแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
Be On Cloud Music ที่เป็นเรื่องโปรเจกต์ที่สำคัญจริงฝั่งเขาเองก็มีอะไรที่สำคัญ
อ่าเอา เอาโปมีโปรเจกต์อะไร spoil มาหน่อยสิ
ผมบอกไม่ได้
เอ้าบอกไม่ได้เมื่อกี้บอกพี่แล้ว
ผมผมบอกไม่ได้
เออ
เดี๋ยวผมจะเออ
เออยังไงยังไงยังไงคือคือ
เอาหน้าติดตามแล้วกัน Be On Cloud Be On Cloud เออ
อ่ะ อ่ะแบบไหนแบบไหนงานของเราแบบไหนโปรเจกต์ของเรา
ก็เป็นงานการแสดงที่
อ่าการแสดง
เป็นบทในเป็นหนึ่งบทในฝัน
อืม
อืม
ที่เชื่อว่าทุกคนเคยดูมาก่อน
อ๋ออันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเขาไม่
อืม
รีเมคเหรอคะ
ยอมบอก
ก็ต้องรอติดตามครับน่า
เป็นภาพยนตร์
แต่
เชื่อว่าได้ดูกันทั่วโลกพร้อมกัน
อ่า อ่า
น่า
อ่า นี่
เฮ้ยพี่ไมค์เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ไม่แต่บอกว่าจะบอกว่าแต่ที่แน่ๆคือปีนี้ Be On Cloud เปิดรับจริงๆครับ
อ่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น part การแสดงการ collaboration กับค่ายอื่น
อืม
รวมถึง part เพลงเองไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่มา collab หรือว่าการการสร้างและหาศิลปินดนตรีใหม่ๆนะครับเราอยากได้อะไรที่มันใหม่เพื่อจะเพื่อจะเสิร์ฟกับคนที่ชื่นชอบดนตรี
อืม อืม
พี่มายนี่คือจะควบทั้งแบบว่าประธานค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินด้วยหรือเปล่า
โอ้ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเพราะว่าผมชอบเรื่องดนตรีมากอยู่แล้ว
อ่าแต่คนน่าจะรอนะคนน่าจะรอในในแบบศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณนะที่รอ <laughs> ขอบคุณครับ
มีแววไหมคะจะเป็นวงเป็นเดี่ยว
อ๋ออันนี้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งจริงๆเพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันยุ่งมากยุ่งมากจริงๆครับแต่ว่าเตรียมไว้เตรียมไว้อยู่แต่ดูความเหมาะสมอีกทีว่า timing ยังไงจะเหมาะเพราะมันโปรเจกต์มันแน่นจริงๆครับอย่างที่พี่ปอนบอกว่าต้องเดี๋ยวต้องไปแล้วเนาะแต่ว่าที่พี่ปอนบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์อันนี้เดี่ยวอันนี้ก็มีเดี่ยวเหมือนกัน
อ่า อันนี้
อ่า
ระหว่างเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
งานเดียว ครับ
ติดตามรายละเอียดด้วยนะครับ
อ่า
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
แล้วไม่สน เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
ไตรมาสสอง
ไตรมาสสองอ่า
อืม
ไตรมาสสอง
ไตรมาสสอง
อ่าเราเมื่อกี้ยังไงนะคะ
ไม่เราคือเรามางาน Japan Expo ไง ไม่ลองเป็น J-pop บ้างเหรอ
โอ้
อ่า
ขอโทษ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 
โอ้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 
ป๊อปก็มา
โอ
นะ
้
สนใจไหม J-pop Be On Cloud Music
นี่ไง เวลาทำอย่างนี้แล้วพี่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 สื่อชอบ
กำหมัดแล้วนะ
คือ
กำหมัด
จังหวะว่ามาอัพทำไมนะ
โทษนะ ผมปล่อยผมปล่อยปล่อยไม่ได้นะครับ
มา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 
นี่ทำไมโปทำอะไรอะลูก
อ่ะโอเค
อ่าโอเคลูก
สนใจไหมคะ
J-pop
จริงๆชอบมากแบบ X Japan เอ่อ Skunk Action คือหลายวงมากผมผมชอบมากเคยไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วปีนี้ก็มีที่เมืองไทยด้วยถูกไหมครับมันมีหลายๆอย่างที่ความเป็นญี่ปุ่นกับความเป็นไทยเราเราเราอยู่ด้วยกันโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าอันนี้บอกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกก็คงก็คงเป็นเหมือนกันครับ
ศิลปินที่จะมาร่วมค่ายนี่สิยังไงครับ
กำลังเตรียมอยู่
สเกามาบ้างหรือยัง
เขาเขาจีบอยู่เขาจีบอยู่
ได้ใครมาบ้างหรือยังเออ
ก็มีจีบมีจีบอยู่
เออ
คะฝั่งไหน
ฟัง
ฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายสไตล์ไหน
อะไรที่มันมันค่อนข้างใหม่กับวงการเพลงอะไรที่ค่อนข้างเป็นจีนหรือยีนของ Be On Cloud คอนเซปต์คืออย่างนี้ในใน
อืม
part ของการปั้นคนใหม่ครับครับครับ
แล้วอย่างผมนี่จะเป็นศิลปินในค่าย
เออได้ไหมได้ไหม
จริงๆมีภาพ
บ้างได้ไหม
ได้ไหม
นะจริงๆมีภาพจริงๆมีภาพสังเกตจากตอนงานปีใหม่เป็นเอกชัยเอกชัยศรีวิชัยใช่ไหมครับ
เออ
เป็นหมากงหมากัดนะเดี๋ยวมันมีจริงๆถ้าสำหรับโปถ้าต้องจินตนาการจะมีคอนเทนต์ที่มันมีภาพในหัวอยู่แล้วอะเดี๋ยวรอดูโปอาจจะมีโอกาส
อ่า
ครับผม
แต่เมื่อวานเหมือนไปดูคอนเสิ โอเคมา
โอเค
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ดีครับโคเพเป็นวงหนึ่งที่ top top สิบ ของโลกในเรื่องของ
อืม
part ของวงดนตรี แล้วก็ใน part ของการเป็นการพัฒนาวงเอง ผมว่าเจ๋งมาก
อืม
เพราะว่าย้อนกลับปี สองพัน จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่
อืม
ความหลากหลายของเพลงเยอะ แต่ว่าแฟนเพลงไม่เคยหายไปเลย นั่นคือความเจ๋งของโคเพล
อืม
ว่าไปสังเกต
ขอบคุณเทโล
ว่าไปสังเกตงานอะไร
เอาเข้าไปดูด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ production ของโคเพรอบเนี้ยผมว่าเจ๋งมาก
เจ๋งอะ เจ๋งมาก
production เป็นเรื่องที่
อืม
ที่บางทีเราเราต้องมาดูด้วยตาตัวเอง สัมผัสบรรยากาศข้างๆเขากรี๊ดเขาคุยกันเรา
อืม
มันจะเป็นความรู้สึกที่เราเก็บไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างความสุขต่อครับ
อืม
ครับ
ผมว่าบรรยากาศในในคอนเสิร์ตโคเพถ้าในในมุมมองผมอ่ะคือการไปคอนเสิร์ตจริงๆครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันมันโรแมนติกมากเพราะว่าคือคือเหมือนเขาเอาทุกอย่างมาเองหมดเลยอ่ะไม่ได้ไฟ sound ทุกอย่างอ่ะ
อืม
แล้วพอมองไปรอบๆอ่ะมันคือมันเป็นแสงไฟที่มันเปิดพร้อมๆกันหมดเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่า
อ่า
ไปปีนี้ครั้งแรกครั้งที่แล้วไม่ได้ไป
มัน
ของของผมไปครั้งแรก
ไม่ผมผมเป็นครั้งแรกในชีวิตไปคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต
ต้องโปบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แนวแนวเป็น band ที่ไม่ใช่ อี ดี เอ็ม ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆของโปนะครับ
ใช่ครั้งแรกในชีวิต ใช่ถ้าเกิดว่านอกจาก KinnPorsche The Series World Tour เนี่ยอันเนี้ยครั้งแรก
ทำไมจะโปรโมทขายบัตรเหรอ
อ่า
โอเคค่ะฝากค่ะฝาก
โอเคมาค่ะผลงานของเราสองคนคอนเสิร์ตของ
ก็ของผมอ่าของผมและพี่มายฝากซีรีส์เรื่องชายครับเราร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ที่เอาของดีของไทยมารวมอยู่ในซีรีส์เพื่อให้เปิดกว้างให้คนทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นได้ชิมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าของโปรส่วนก็จะมี
ครับ
part การแสดงก็ติดตามกันครับแล้วก็ผลงานอื่น
ก็ฝากผลงานของทาง Be On Cloud ทุกชิ้นด้วยนะครับ จริงๆ ทุกชิ้นมันเป็นงานที่ค่อนข้างเราพยายามทำให้มันละเอียด แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้ ทั้งการทำเองแล้วก็ทางการไป collab กับกับทีมอื่นครับเพราะอยากให้คนดูมีความสุขมากจริงๆ เพราะว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้คนดูมีความทรงจำในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆด้วยกันฝากด้วยครับ
อืม ครับ
ทั้งของผมโปแล้วก็ทั้ง Be On Cloud ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับครับ
ขอบคุณครับ
ทางนี้นี่พี่ไม้อ๋อนี่เดี๋ยวไล่มานะเดี๋ยวไล่มานะไล่
เรียงเลยเรียงเลยมาโปเรียงมาเลยครับเรียงจากขวาไปเลยใครได้ใครได้ถือว่าโชคดี มาโป
กล้อง
ต้องเป็นเขาคนเดียวเลย
ไปกล้องนี้ก่อน เดี๋ยวไปกล้องกลางก่อนไปกล้องกลางก่อน
ครับ
ไม่ค่ะไม่ไม่ข้างล่างนะ
ต่อ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
เป็นบอส เป็นบอสชัยกมลสามคำถาม
ครับเดินทางนู้นเลยครับ